กินผม ชนเผ่ากินผม
เนี่ยเพลงนี้เลย หัวใจมันเต้นพร้อมจังหวะ จังหวะ เอ้ย จังหวะเฮ้ย
ฟิวจิ้มจมูก
อย่างนี้เหรอ
ดึงขนตาปลอมอะไรเงี้ย
ตาปลอม
จิกหัวอะไรอย่างเงี้ย บีเขาตื่นแล้วนะบี
บ้า
บ้า
บ้าเอ้ย
บอกว่าบีอะไรเนี่ย